สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็มาที่ร้าน Bread Sweet นะคะ จะเป็นร้านอาหารออร์แกนิก ซึ่งมุมหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นมุมเบเกอรี่ ตรงนี้ดีงามมากเลยหลัง5โมงเย็นเบเกอรี่จะลด 50%ทั้งหมดนะคะ จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยจะมีเป็นสถานที่สำหรับผลิตเบเกอรี่ด้วย ก็คือผลิตวันต่อวันผลิตตอนเช้าแล้วก็จำหน่ายตลอดทั้งวันจนกระทั่งถึง5โมงเย็นก็เซลล์นะคะ ร้านปิดกี่โมงคะ
3 ทุ่มค่ะ
3 ทุ่มพอหลัง3 ทุ่มปุ๊บถ้าเกิดว่าขายไม่หมด ก็จะทำการ ไม่เก็บมาขายต่อในวันรุ่งขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะแจกจ่ายแถวนี้
แต่เมื่อวานนี้วันอาทิตย์3 ทุ่มไม่เหลือแล้วนะ
เหรอคะเมื่อวานวันที่3 ทุ่มไม่เหลือ เพราะฉะนั้นก็รีบมากันนะคะ ถ้าเป็นวันหยุด
70 บาทเอง
น่ากินมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้มันคืออะไร
ราคาโอเคมากเลยนะคะสำหรับย่านทองหล่อยังมีราคานี้อยู่อีกนะคะ
เป็นยังไง เป็นบริอชเป็นโร
บ้างนะคะ